ถ้าเขาจะเข้ามาหรือใครจะเข้ามา มันต้องดีกว่าการอยู่คนเดียวของเราอะเรื่องมากขึ้นมานิดนึงในการเลือกใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแปลว่าเราแบบเรากำลังเลือกสิ่งที่ดีให้ตัวเราเองอยู่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ Violette Wautier ค่ะ คิดไว้แบบนั้นค่ะ ใช่ มันก็เป็นทางป๊อปแหละ แต่ว่ามันก็ยังเป็นทาง ป๊อป synth ที่เป็นแบบแบบวีอยู่อะค่ะ เน้นความเบสแน่นๆ เอาจริงๆวีไม่ไม่สามารถพูดในเชิงดนตรีขนาดนั้น เพราะด้วยความรู้วีแบบไม่ได้ไม่ได้เยอะ แล้วทางมันไม่ได้บอกว่าแบบมันจะเป็นทางแบบวินเทจไปเลยหรืออะไรเงี้ย มันไม่ใช่เลยด้วยซ้ำ มันจะเป็นมันป๊อปมากๆเลยอะค่ะ ตอนแรกรู้สึกว่าต่าง แต่ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าไม่ต่างขนาดนั้นค่ะ มันเหมือนมันแค่เจอวิธีที่ work ตอนแรกๆมันเหมือนแบบยังแบบ มันไม่เหมือนกัน มันมันดูโกงคำ มันดูอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็คือเหมือนรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้าง flow ออกมาได้ได้มากขึ้นเยอะอะค่ะ เหมือนเราก็ทำความเข้าใจใหม่นิดนึง แล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันก็ไม่ต้องทำความเข้าใจใหม่นี่นา มันก็ไม่ได้ต่างกัน อืม เน้นความจริงใจล้วนๆเลยค่ะ เอ็ม วี ก็เน้นความจริงใจ เพลงก็เน้นความจริงใจ ทุกอย่างดนตรีอะไรเงี้ย คือวีรู้สึกว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้มีความประดิษฐ์อยู่ในเพลงเท่าไหร่ มันมีความแบบมัน ในดนตรีก็คือแบบเลือก เสียงที่เป็นเสียงที่วีรู้สึกว่าวีชอบเนี่ยแหละ เป็นเปียโนอะไรเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญคือมันมันไม่เยอะ ดนตรีเครื่องดนตรีไม่ได้ใช้เยอะเลย แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยเกินไป แล้วก็ใช้ vocal stack เยอะๆ ถ้าเกิดฟังดีๆจะได้ยินเสียงแบบ เสียงร้องเยอะอะ จริงๆคือลายหลักมี แต่ว่าลายประสานลายอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก แล้วเป็นเป็นหนึ่งในเพลงที่วีดีไซน์ร้องเยอะที่สุดเท่าที่วีเคยดีไซน์มา ไม่เคยละเอียดขนาดนี้มาก่อน แล้วก็ เอ่ออย่าง เอ็ม วี ก็จะเน้นความเป็นธรรมชาติเหมือนกัน เพราะว่า ก็หน้าก็แต่งน้อยมาก เพราะก็รู้สึกว่าเพลงมันจริงใจขนาดนี้แล้ว เราแบบเราโชว์ตัวตนของเราจริงๆ โดยแบบเราไม่ต้องมาแบบ โถมเมคอัพโถมอะไรใดๆเลยภาพก็เน้น mood เน้นธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ
คนใจร้าย
ก็คือชีแมวนะคะ พี่แมวเป็นเอ่อ <laughs> เป็นผู้กำกับจริงๆ พี่แมวเคยกำกับวีมาตั้งแต่ตอนบรัสักแล้วก็ I Do It Again แล้วก็คือคนคนเดียวกันเนาะแล้วก็เหมือนวีก็รู้ว่าพี่แมวเนี่ยเป็นแบบภาพเป็นสายภาพแบบ mood mood สวยๆอยู่แล้ว แล้วตอนตอนที่วีโทรไปหาพี่แมววีก็บอกว่าพี่แมวต้องเป็นพี่แมวเท่านั้น แต่โจทย์ของวีคือห้ามมีพระเอก ขอแบบขอร้องคนเดียวร้องไปเรื่อยๆร้องไปเรื่อยๆเลย เพราะว่า เหมือนวีรู้สึกว่าเรื่องราวในเพลงอ่ะมันมีเรื่องราวในเพลงเต็มไปหมดอ่ะถ้าทางภาพมันมาแบบมี story อีกหรือว่ามีแบบพระเอกอะไรเงี้ยวีรู้สึกว่ามันขัดมันมันจะเยอะเกินไปสำหรับทั้งเพลงแล้วก็ทั้ง เอ็ม วี เองมันจะแบบไม่มันจะดึงกันเองอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า เอาให้น้อยที่สุดดีกว่า เอาแบบจริงที่สุด มูดที่สุดอะไรเงี้ย เคยทำงานมาด้วยกันอยู่แล้ว แล้วก็เรียนมหาลัยมาด้วยกันอะเนาะ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน เพราะฉะนั้นก็เข้าขากันดีมากค่ะ สนุก สนุกมาก อย่างตากล้องก็แบบเป็นรุ่นพี่ จริงๆตากล้อง เอ็ม วี เนี่ยเป็นตากล้องที่เคยถ่าย เอ็ม วี ตัวแรกของวีเลย คือเพลงฝากไว้ใต้น้ำ เป็นพี่คนนี้เลยกลับมาถ่ายด้วยกันอีก สนุกมากค่ะ ก็แต่งแต่งเองคนเดียวด้วย แล้วก็ ไปร่วม โปรดิวซ์และเรียบเรียงกับกับพี่โหน่งโปรดิวเซอร์วีนะคะ พี่โหน่งวิชยะวัฒนศัพท์ ก็คือร่วมกันทำด้วยกัน ก็คืออยู่ทุก process แหละ เหลือแค่แบบ mix master เลยค่ะ <laughs> ที่แบบทำไม่เป็น ก็แต่ก็นั่นแหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบในการ produce วีก็ วีวีก็เป็นคนที่ใช้คอมไม่เก่งอะเนาะ ก็จะเป็นพี่โหน่งหมดเลย แล้วก็เป็นไอเดียของพี่โหน่งหลายอย่างที่พี่โหน่งช่วยเลือกเสียง ช่วยช่วยกัน arrange กันขึ้นมาจนเป็นเพลงนี้ใช่ค่ะ ความรักในความหมายของวีใช่ไหมคะ ความรักในความหมายของวีวีรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สวยงาม หลายๆคนมองหาและโหยหา ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าความรักในที่นี้คือแบบผู้หญิงผู้ชายหรือแบบความรักแบบคู่รัก หรือแบบใดๆ มันเป็นความรัก in general อ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราเกิดมาปุ๊บแล้วเราได้รับจากพ่อแม่เราอ่ะ เพราะฉะนั้นวีเลยรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ดี แต่แค่แบบ บางทีมนุษย์อาจจะใช้สิ่งนี้ไปเป็นข้ออ้างแล้วทำอะไรไม่ดี แต่จริงๆแล้วแบบ ความรักจริงๆอ่ะวีว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและสวยงามมากๆค่ะ
ความรักที่ดีมันเป็นแบบนี้ตอนนี้ฉันขอ
แต่ละคนวีว่าวีมีวิธีไม่เหมือนกันมากเลย อย่างวีวีว่าก็ถ้าถ้าวีอกหักอย่างเงี้ย วีว่าอกหักไปเลยวีก็อกหักแบบก็ร้องไห้รู้สึกอะไรก็รู้สึกก็จะแบบงี่เง่านิดหน่อยช่วงนึงแล้วก็จะเศร้าๆไปช่วงนึงแต่สุดท้ายพอเรา embrace ตัวเองแล้วก็ make peace กับตัวเองได้คืออย่างของวีที่วีก้าวได้จริงๆคือวีรู้สึกว่า วี make peace กับตัวเองแล้ววีรู้คุณค่าตัวเองวีแบบ make peace กับตัวเองว่าโอเคถ้าทั้งชีวิตนี้ฉันต้องอยู่คนเดียวโอเคฉันทำใจได้ฉันว่ามันก็ไม่ได้แย่ฉันก็โอเคนะ อย่างเงี้ยแต่ว่าก็ถามว่าเออก็แต่ก็ชอบชอบมีความสัมพันธ์นะเพราะรู้สึกมันก็รู้สึกดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรฉันว่าฉันโอเคฉันก็มีความสุขดี เงี้ยอย่างเงี้ยมันก็เป็นการแบบ make peace กับตัวเองแบบนึงแล้วแล้วก็เราก็รู้คุณค่าตัวเองว่าแบบ ก็เนี่ยในเมื่อเราโอเคกับการอยู่คนเดียวอะแปลว่าถ้าเขาจะเข้ามาหรือใครจะเข้ามามันต้องดีกว่าการอยู่คนเดียวของเราอะ อืมต้องแบบต้องไม่ถูกเรื่องมากขึ้นมานิดนึงในการเลือกใครอะไรเงี้ยแต่ว่าแปลว่าเราแบบเรากำลังเลือกสิ่งที่ดีให้ตัวเราเองอยู่ค่ะ สำหรับวีเพลงเนี้ยเป็นสีพระอาทิตย์ตกแล้วมันไม่ใช่สีแบบเดียวอ่ะมันมีหลายๆสีรวมๆกันมันเป็น โทนของความพระอาทิตย์ตกดินที่มันจะแบบไล่ค่อยๆไล่เลยแบบเป็นทองทองขึ้นไปส้มๆขึ้นไปม่วงขึ้นไปชมพูขึ้นไปฟ้าแบบคือมันแบบ มันจะเป็นทางนั้นมันแบบมันหลายอันมากแต่ว่ามันเป็นมูดของความพระอาทิตย์ตกแล้วมันก็จะมีความทึมๆของตอนที่แบบเหมือนแสงไม่ถึงแล้วแต่แค่ฟ้ามันยังมีสีอยู่อะแต่ตรงรอบๆมันมืดๆแล้วอะวีรู้สึกเป็นความรู้สึกแบบนั้นค่ะ
ก็เพราะ
ผีเสื้อใน เอ็ม วี กับผีเสื้อในของรอยสักวีเนี่ยน่าจะคนละความหมายกัน <laughs> แต่ว่าถ้าของ เอ็ม วี เนี่ย เอ็ม วี น่าจะเป็นวีมองว่ามันเป็นเหมือนแบบเปรียบเหมือน ก่อนตอนแรกผีเสื้ออยู่ในขวดโหลไม่ได้โบยบินอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่หลายๆอย่างมันดีขึ้นเราก็จะเห็นผีเสื้อฟรีออกมาบินออกมาเกาะตัวเราแล้วในห้องในบ้านไม่ได้อยู่ในขวดโหลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะวีรู้สึกว่ามันมันก็พูดถึงความรู้สึกที่ สบายขึ้นเบาขึ้นและเป็นอิสระมากขึ้นค่ะก็จะเป็นอย่างนั้นไปแล้วก็ในเวลาเดียวกันวีก็รู้สึกมันเป็นอีกมุมนึงคือแบบเวลาเราเวลามีความรักเนี้ยมันจะมีความรู้สึกแบบ butterfly ในท้องเราอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกแบบมันมันจะมี sense อย่างนั้นอยู่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าผีเสื้อจะมี sense อย่างนั้นใน เอ็ม วี แต่ถ้าผีเสื้อบนตัววีเนี่ยวีจะรู้สึกว่า Violet เป็นชื่อดอกไม้ค่ะ Violet เป็นแบบเป็นดอก Violet เป็นดอกสีม่วงๆซึ่งวีก็เลยชอบมองว่าฉันเป็นดอกไม้ฉันฉันเป็นนางดอกไม้ก็จะมีผีเสื้อมาเกาะบินบินมาเกาะฉันฉันก็ต้องมีแบบรอยสักผีเสื้อไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีความสุขวันนี้ฉันมีความสุขเรา
คือวีว่ามันไม่สามารถพูดเป็น action ได้ขนาดนั้นมั้งคะในในมุมวีนะวีรู้สึกว่ามันคือความรู้สึกที่เรารู้สึกเราเติมเต็มอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันแบบเรารู้สึกเราสบายใจเรารู้สึกเราเราสบายเรารู้สึกเราเป็นตัวเองเรารู้สึกว่ามันมีคนที่ยอมรับในความเป็นตัวเองของเราอยู่อะไรเงี้ย แล้วมันมันทำให้เราแบบมันทำให้เรารักตัวเองว่าแบบเนี่ยแบบฉันแบบมีคนแบบรักฉันที่ฉันเป็นแบบนี้ฉันก็รักที่ฉันเป็นแบบนี้เหมือนกันอะไรเงี้ย วีจะเอาคำที่ยายพูดกับวีเรื่อยๆคือ ซื่อสัตย์ต่อกัน ซึ่งวีรู้สึกว่ามันมันจริงมากเลยคือในที่นี้มันไม่ใช่ซื่อสัตย์แบบ faithful อย่างเดียวในความแบบห้ามมีคนอื่นหรืออะไรอย่างนั้นนะแต่มันซื่อสัตย์ต่อกันในการแบบ ในการ communication ด้วยในความรู้สึกด้วยว่าแบบเรารู้สึกอะไรเราก็ควรจะพูดกันตรงๆไม่ใช่ว่าแบบกักกันไปกักกันมาแล้วมันก็จะแบบสื่อสารมันก็จะไม่จริงใจต่อกันมันจะไม่ซื่อสัตย์กันมันเหมือนแบบมันโกหกตัวเองไปด้วยมัน มันซื่อสัตย์มันไม่ซื่อสัตย์กับตัวเราเองด้วยเรารู้สึกอย่างนี้แต่ทำไมเราไม่พูดพูดความรู้สึกเราแบบนั้นอะไรเงี้ยวิก็เลยรู้สึกว่าการซื่อสัตย์ต่อกันอะสำคัญมากๆแล้วมันมันจะทำให้มันแฟร์แต่ว่าสุดท้ายแล้ววีก็ไม่รู้หรอกว่ามันมัน work กับทุกคนไหมแต่วีก็นี่ก็คือ trick หนึ่งที่ยายบอกวีเหลือกันว่าซื่อสัตย์ต่อกันซื่อสัตย์ต่อกันวีก็โอเคซื่อสัตย์ต่อกันค่ะ
ถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะให้เป็นใคร
อู้ เออไม่รู้เหมือนกันค่ะ <laughs> เป็นเอาจริงๆก็คือถ้าไม่ทำเพลงอ่ะก็ดูซีรีส์ฝึกทำอาหารบ้างนิดหน่อยแต่ว่า มีไฟอยู่แป๊บหนึ่งก็พักค่ะ <laughs> มันก็แบบแล้วแต่ครั้งไปก็ เอาตรงก็ยังหากิจกรรมทำอยู่เหมือนกันค่ะก็พยายามอย่างน้อยทุกวันก็คือเขียนเพลงทุกวันแต่อาจจะ ได้ไม่ได้ว่ากันอีกทีนึงแล้วก็อาจจะไม่ได้ทั้งวันอยู่แล้วเพราะเราก็คงไม่อยากทำสิ่งเดียวไปทั้งวันค่ะ ได้ค่ะ เอ่อเอานี้เลยละกันลอร์ดค่ะ วีรักลอร์ดมากวีเทิดทูนลอร์ดมากลอร์ดคือแบบองค์ราชินีของวีคือวีรักมาก เมื่อเช้าก่อนที่จะเริ่ม interview อะไรเงี้ยวีก็อาบน้ำไปเปิดฟังเพลงของลอร์ดไปแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนได้อาบแบบอาบมนต์อะไรอยู่ก็ไม่รู้อะค่ะ <laughs> เพราะมากแล้วก็ ถ้าถ้าซิงเกิล lead single ของเพลงนี้ของอัลบั้มนี้ของเขาเลยชื่อว่า Solar Power ที่วีลองฟังฟังผ่านๆมา มันมีอยู่เพลงหนึ่งที่วีชอบคือเนี่ยเออ Dominoes แล้วก็ Oceanic Feeling ที่วีรู้สึกว่า เพิ่งลองฟังเมื่อเช้าแล้วรู้สึกวีชอบมากๆเลยสองเพลงนี้ค่ะ
คนใจร้าย ที่ไม่รู้
ค่ะก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน สู้หรือเผชิญอะไรอยู่ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ผ่านให้เร็วที่สุด ขอให้ทุกคนแข็งแรงนะคะ หวังว่าแบบทุกอย่างจะดีขึ้นเร็วๆนี้ เป็นกำลังใจอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้อนะคะ แบบ keep your hopes up มากๆเลยค่ะ
แต่มีเธอฉันมีความสุขวันนี้ฉันมีความสุข
ค่ะก็ฝากฟังเพลงตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุขด้วยนะคะ สามารถฟังได้ที่ทุกแพลตฟอร์มในการฟังเพลง สามารถดู เอ็ม วี แล้วด้วยที่ YouTube ค่ะ ก็ยังไงไปติดตามกันหน่อยนะคะ
สุขเราคบกันนานๆได้ไหม
เพราะเพลงบางเพลงสื่อความรู้สึกได้ดีกว่าคำพูดค่ะ
ความสุขเราคบกันนานๆได้ไหม